สถานการณ์โควิด-19 ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อที่ตรวจด้วยวิธี RT-PCR จำนวน 16 ราย ส่วนที่ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี ATK ค่ะ มีจำนวน 259 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดทั้งหมด มากที่สุดอำเภอเมือง 10 ราย ไม่พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 9 ราย คิดเป็น 56.2% ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 303 ราย เป็นผู้ป่วยอาการรุนแรงที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU 23 ราย ผู้ป่วยที่เริ่มมีความเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงหรือมีโรคร่วม 280 ราย ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 36 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 51,064 ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 414 ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ค่ะเป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง 608 ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือฉีดวัคซีนไม่ครบเกณฑ์ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ไปแล้ว 29,876 ราย มีผู้เสียชีวิต 246 ราย โดยจังหวัดอุดรธานีค่ะ พบผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 จำนวน 246 ราย เป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 243 ราย คิดเป็นร้อยละ 98.8 จึงขอเชิญชวนกลุ่ม 608 ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 โรค และหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 เข็มที่ 1 เข็มที่ 2 และเข็มกระตุ้นทุกคน เพื่อไม่ป่วยหนักลดการเสียชีวิต ซึ่งสามารถติดต่อขอรับการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลหรือรพ.สต.ใกล้บ้านท่านค่ะ